หลวงพ่อไปวัดกำแพงพิมพ์ตุ๊กตาเล็ก มีการสร้างจริงหรือไม่ หลายๆคนถกเถียงกันครับ นักสะสมยุคเก่าบอกมีการสร้างจริง แต่เรื่องของตำราเรื่องของเซียนพระเนี่ยครับ ก็พูดว่าไม่มีการจัดสร้าง แต่สำหรับองค์นี้ผมนำไปตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะ พบเรื่องของทองแดง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ การสแกนโลหะจะพบว่าเป็นทองเหลืองที่มีแค่ทองแดงกับสังกะสีครับ อย่างอื่นมีผสมไม่มาก แต่เมื่อเราขยายดูเราพิจารณาผิวพระ ผมบอกเลยว่าก็น่าสนใจดีครับ สำหรับคนที่ชอบพระเนื้อทองเหลือง สะสมพระทองเหลืองต่างๆ อยากให้เห็นอยากให้ดูอยากให้เปรียบเทียบว่าพระแบบนี้ควรมีอายุประมาณไหน คือผมเองเห็นในพระหลายๆองค์ในยุคนี้ครับ มีเรื่องของการกลัดกด มีเรื่องของการสร้างเรื่องของรอยตามุ้งเทียมเนี่ยครับ เกิดขึ้นให้เห็นเยอะเลย ที่สังเกตง่ายๆคือเมื่อเราขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูง เราจะเห็นรอยตามุ้งชัดเจน แล้วก็เกิดขึ้นทั้งสันนูนทั้งในร่อง ซึ่งถ้าเห็นแบบนั้นผมอยากให้นักสะสมพิจารณาลงรายละเอียดครับ เพราะผมขยายดูกับพระที่เห็นสนิมเห็นการผุกร่อน เราจะเห็นรอยตามุ้งไม่ชัดเจน เราจะเห็นแค่เลือนๆหรือตารางตามุ้งที่เห็น มันจะไม่ได้ชัดทั่วทั้งองค์ ในขณะเดียวกันหลวงพ่อไปพิมพ์ตุ๊กตาองค์นี้ เราเห็นการผุกร่อน เราจะเห็นการเหี่ยวย่น เราจะเห็นลักษณะของผิวไม่เรียบแบบนี้ ซึ่งผมเองมองว่าน่าสนใจ คือวันนี้การดูการพิจารณาเนี่ยครับ นอกจากกล้อง สิบเอ็กซ์ เราสามารถขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงที่เห็นได้ชัดเจน แล้วเมื่อเราสแกนตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะ เรายิ่งเห็นความแตกต่าง เรายิ่งได้ความชัดเจน เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้นักสะสมลองดูลองเปรียบเทียบครับ รอยตะไบที่ฐานด้านล่างแบบนี้สวยงามดีครับ เพราะเราจะเห็นเรื่องของรอยที่ไม่เท่ากัน แล้วเรายังรู้สึกได้ถึงความเหี่ยวย่นของผิวโลหะตรงนี้ การตะไบคือมันจะเกิดความร้อนตรงนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นรอยตะไบก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่เราสามารถดูเราสามารถพิจารณาได้ แล้วยิ่งเห็นเรื่องของเม็ดแร่ดินนวลที่กระจายที่ดูไม่จงใจ ยิ่งน่าสนใจครับ วันนี้อยากให้นักสะสมมองหาความสมเหตุสมผล อยากให้ใช้ข้อมูลหลายๆด้านมาเปรียบเทียบ ผมเชื่อว่ายังมีพระลึกลับที่น่าสะสมที่น่าบูชาอีกเยอะ ซึ่งถ้าท่านใช้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ผมเชื่อว่าท่านจะหยิบบูชาได้อย่างสบายใจ และท่านเองก็จะมีเหตุผลให้กับตนเองเมื่อมีคนที่ขาดความรู้มาทักท่าน เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ อยากให้ท่านหาข้อมูลเพิ่มเติม อยากให้ท่านเปรียบเทียบในหลายๆมิติมากกว่าการใช้เพียงแค่ตำหนิจุดตาย ฝากข้อมูลไว้แบบนี้ครับ สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ